ก็ รู้สึกแบบ
ก็พี่ทอยทำงานอยู่ก็ไม่ได้ดูโซเชียลแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างพี่ทอยเลย
ไม่มีใครอยู่ข้างชบาเลยอ่ะ
ตอนนั้นนะหัวแทรกหน่อยทั้งทอยมือหนึ่งถือขวานมือหนึ่งถือโทรศัพท์ยังได้เลย
น่ะ
เอาผม แล้วโทรศัพท์ผมอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมไม่ได้หยิบขึ้นมาผมก็ตั้งใจทำงาน
น่ะ
อ้างไปเรื่อย
หาเงินอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหคุณฮานเพิ่งมาก็ช่วยผมหน่อยก็ได้แล้ว
ไม่ก็นี่หลาน ถึงผมจะเจ้ากวนตีนหลานกันแหละ
โอ้ไม่มีใครอยู่ข้างผมเลยผมไม่อยู่เลย
สวัสดีครับผม MG Exodus นะครับผม ตอนนี้ผม stream อยู่ใน Nimo TV นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ ทอยก็รู้อยู่ผมเป็นคนยังไง ผมบอกคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว เกินทอยทิ้งลูกสาวผมอีกรอบหนึ่งนะ
เอาผมไม่ได้ทิ้งสักหน่อย ผมก็รีบ
อืม
ผมก็รีบมาไง
อันนี้แค่คำขู่ ผมยิงเฉียดตีนไปนิดเดียว
ถ้าป๊ากับม้าไม่มา ชบาจะฆ่าตัวตายแล้วชบาไม่ได้บอกป๊ากับม้าด้วยตอนที่โทรไปอ่ะชบาแค่ถ่ายรูปตรงทวิตตรงนั้น
พี่ทอยก็ตามหาชบาอยู่ก็ไม่รู้ว่าชบาเขามาตอนไหน
เราไม่สังเกตดูทวิตเลยเหรอ
ก็
โพสต์ขนาดนั้นน่ะ
กำลังตัดไม้ไม่ได้ถือโทรศัพท์
ทุกครั้งก็เห็นเป็นคนสังเกตอ่ะ
ยังไงมันก็ขึ้นครับผมมันสั่นคุณทอย ผมจะบอกว่าคุณทอยไม่เห็นไม่ได้ แฟนคุณทอยทั้งคนเลยนะ
ไม่ใส่ใจเลยอะคะ เหมือนวันแรกที่อยากจะได้
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้
อะไรนะ อะไรนะคุณทอย
มันยังไม่ได้หรอกค่ะมันยังไม่ได้แต่งงานกันเลย
ต่อครับ ไม่มีอะไรครับ
ได้ในที่นี้คือได้เป็นแฟนม้าอย่าไม่ได้
คุณทอย
เอาละ
แบบนั้นมันน่ากลัว
เอาละ
อะไรถ้าเกิดคุณทอยทิ้งลูกสาวผมอีกก็ ผมว่าไม่น่าจะปาณีคุณทอยแล้วนะรอบหน้า
เฮ้ยแต่รอบนี้ผมไม่ได้ทิ้งจริงผมก็รีบ็มาเนี่ยผมรู้เรื่องผมก็รีบมาเลย
ก ลูกผมบอกอ่ะ ก็ลูกผมบอกอ่ะความจริงด้วย
ก็มาก่อนป๊าไหมล่ะ
แล้วเขาอยู่คนเดียวด้วย
ผมอยู่ตั้งไกลผมอยู่นู่น
ผมก็อยู่นอกเมือง
แล้วผมไม่ได้เข้ามาข้างในนี้ผมตัดไม้อยู่ กำลังทำงานหาเลี้ยงครอบครัวหาเงินให้สบายใช้เนี่ย
ใช่เหรอชบาได้ยังชบาได้ตังค์อ่ะ
แล้วดูดิก็มารู้เรื่องแบบเนี้ย
สบาย
ชบาได้ตังค์จากคุณทอยไหม มาถามเลย
ไม่
น่ะคุณทอยเอาเงินไปเลี้ยงใครอ่ะ
ก็ยังอยู่ในบัญชีผมนี่แหละไม่ได้เอาไปเลี้ยงใครหรอกแต่หมายถึงว่าก็
แล้วลูกผมได้อะไรบ้างอะจากคุณทอยที่คุณทอยบอกว่าหาเลี้ยงแฟนหาเลี้ยงชบาอะไรอย่างเงี้ย
ชาไข่มุกสองแก้ว ถ้าชาบาไม่ขอพี่ทอยก็ไม่ให้
ลูกผมได้อะไรบ้างอะ
เอาไม่ขอก็ให้ไม่ใช่หรอ
ไม่ต้อง
ดูคำพูดดี
เนี่ยมันคืออะไรอะคุณทอย
จะ ทิ้งชาบาอีกไหม
เท่าที่ผมฟังมาเนี่ย
แล้วผมไปทิ้งตอนไหนวะ
ทิ้งนี่ไงก็ทิ้งให้ชบาอยู่บนสะพานเนี่ย มันทิ้งไหมป้าเนี่ยแล้วให้ชบาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเขาเรียกทิ้งไหม
ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้แล้วกำลังตัดไม้อยู่อะ
ไม่แล้วก่อนออกประเทศไม่ได้กลับกาลาดกันเหรอ
ไม่มันดับพึบเลย ชบาตาบอด
ชาวบ้าน
คุณทอยก็ต้องรู้ว่าเข้ามาสบายอยู่ตรงไหนถูกไหม
ผม
ใช่
ตอนประเทศดับผมไม่ได้อยู่กับชบาหรือเปล่าเขาถ้าเขามาอยู่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ขี่รถมาตรงนี้เลย
อย่าตรงนู้นวิ่งมาจากตรงนู้นเหนื่อยก็เลยพักอยู่ตรงนี้แล้วก็จะคิดสั้นด้วย
นั่น ให้ลูกผมจะคิดสั้นด้วยถ้าเกิดลูกผมตายไปนี่คุณทอยรับผิดชอบได้ไหม
เหนื่อยแล้วคิดสั้น คิดสั้นเรื่องอะไรเนี่ยอันเนี้ย
เขาอยู่คนเดียวไงโดนทิ้งไง
ใช่
ผมไม่ได้ทิ้งสักหน่อยผมก็ ก็
ก็คือเขาลงทวิตปุ๊บแล้วผมก็รีบมาเลย
ผมก็รีบมาเหมือนกันแต่ผมไม่ได้มองทวิตตอนแรกอ่ะ
รีบมันรีบยังไงเนี่ยคุณทอย มันตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็ผมอยู่นอกเมืองก็เลยขี่รถช้าผมเติมน้ำมันด้วย
ไปก็อยู่นอกเมืองเอ็มจีอยู่นอกเมืองเหมือนกันเมื่อกี้
เฮ้ย
แวะรับไปวาที่คุกด้วย
น่ะ
ดู
ไปทำอะไรดีคุณ
ตัดภาพตัดภาพ
โดนจับสิไม่น่าถามเลย
คนนี้ผมจองแล้วนะ
ว่ามอบไงว่ามอบไปว่าแบบ
ตัดภาพมา
ตำรวจไม่มีคดี
เฮ้อ
ป้าจัดการเลยให้ชบาก่อนที่ป้ากับม้าจะไป
อ้าว
เอา
แล้วไม่ตายด้วยนรกไม่
ไม่ตายเลย
นรกไม่รับด้วย นรกไม่รับด้วยเอาดิ
ไหนบอกไม่รับ
เสียฟอร์มเลยกูไอ้เหี้ยโดดไปแล้วไม่ตาย
โอ้ย ต้องขึ้นมาเองด้วยนะ
เอาไปแล้วเหรอชบา
เสียฟอร์มดิ
ไม่กลับขึ้นมาด้วย
ขึ้นมา โดดลงไปใหม่ ขึ้นมาโดดลงไปใหม่เสียฟอร์มพระเอกเลยกูตกไปแทนที่แบบชบาจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ retake retake
ชบาจะเสียใจเอ้ยโอ้โหพี่ทอยไม่นะอย่าโดดนะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม cut เอาใหม่
แต่ยี่ผิดพลาดอะไรเหรอครับคุณทอย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ ไม่ได้คิดสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออ อย่าหาทำอีกนะแบบเนี้ยโดดไปแล้วไม่ตุยอ่ะ
ทอยทำทำไมครับนี่แกหรือว่าคุณทอยแค่ เส้นเอ็นกระตุก หรือไง
มันกระตุกนิดหน่อยครับ
อ๋อ
แค่หันหน้าออกไปดูชมวิวนิดเดียวเองอ่ะ
โทรหาใครอ่ะ
คุณเมกัสเขาโทรมา
รับเลยครับ
เรกาโทรหาคุณทอยหรือเปล่าคะเมื่อกี้
ได้ เอาฮาร์ดบอกไม่ได้โทรเหรอ ไม่ได้โทรใช่ป่ะเธอ
โทรครับโทรเขาพูดว่าโทร
อยู่ตรงสะพานที่ชบาจะฆ่าตัวตายน่ะ
แล้วเมื่อกี้ผมลงตกลงไปไม่มีใครเป็นห่วงผมเลยเหรอ
ทอยส่งโลให้คุณฮาร์ดเลย เอว่าเชื่อว่าคุณฮาร์ดรู้คุณฮาร์ดก็ไม่ยอมเหมือนกันมาทำหลาน
ไม่เป็นห่วงอยู่แต่คือ ลุกขึ้นมาเดินได้ปกติ ก็คืองงเหมือนกัน
เป็นห่วงอยู่ไกลๆ ให้กำลังใจอยู่
โอ้โห
ใช่
เงียบๆเราไงต่อกับลูกผมอะจะทิ้งลูกผมอีกป่ะเนี่ย ผมจะเชื่อใจคุณทอยได้ไงวะเนี่ยขนาดผม
เอา เชื่อใจได้100%ก็ คือ เขาอยู่ตรงนี้ตอนไหนผมยังไม่รู้เลย
ปกติคุณทอยอ่ะควรโทรหาลูกผมอยู่ประจำ
ผมก็โทรหาตลอดหรือเปล่า
ต้อง ตลอดได้ไง
แต่วันนี้ไม่โทร
ตลอดคุณทอยยังไม่รู้เลยว่าลูกผมอยู่ตรงเนี้ยถ้าตลอดจริงอ่ะ
มาใจเย็น
น้องก็ปกติคนมาทีหลังต้องโทรหาหรือเปล่า คนมาก่อนอ่ะโทรแล้วแล้วมันไม่ติด
ไม่จริงไม่จริงไม่
คนมาทีหลังก็เลยต้องโทร
คุณทอยเอาไงเนี่ย ง้อลูกผมไหมหรือยังไง ลูกผมงอนทอยอยู่เนี่ย
ไปดิไปขึ้นไปนั่งรถเล่นกัน
ขึ้นอะไรเนี่ยง้อต่อหน้าผมเลย
เออมันไม่ได้ครับมันคนละแบบ
เอาอะไรอ่ะคนละแบบยังไงอ่ะ
มันมีคนยืนดู
ผมจะรู้ได้ไงคุณทอยจะพูดดีกับผม
มีคน มีคนยืนดูมันก็คนละแบบไง
ทอยอาจจะบอกว่าคุณทอยจะง้อชบาแต่ขึ้นรถไปคุณทอยอาจจะไปขู่ชบาก็ได้คุณอาจจะมั่นใจได้ไง
โอ้โห
ข่มขู่ให้แบบชบาไม่อย่าบอกนะ
ผมเป็นคนแบบไหนเนี่ย
อย่าบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องบอกพ่อมึงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราคบกันมานานนะคุณทอย
เอาคุณอันจีก็อยู่กับผมมานานผมเป็นคนแบบไหนก็น่าจะรู
ผม้ ก็มันแตกต่างไง
แบบไหน
คุณอะไรนะ
สำหรับผู้หญิงกับผู้ชายผมไม่รู้
คนแบบไหน
จริงไหมชบา
เอา
แต่เท่าที่ป๊าเห็นคือเป็นคนแบบไหนพี่ทอยเป็นคนแบบไหน
อะไรนะ
แล้วเท่าที่ป๊าเห็นน่ะพี่ทอยเป็นคนแบบไหน
ใครๆก็บอกว่าทอยเป็นคนไม่ดี
อ่ะ แล้วไงต่อ
อะไรนะแค่นี้ไง
อ่ะ
ป้าเคยได้ยินมาแค่นี้สำหรับผู้หญิงอะนะ
อือฮึ แรกๆบอกว่า เป็นคนไม่ดีแล้วหลังๆอ่ะ
ก็ไม่ดีเหมือนเดิม เอาเล่น
ก็นั่นแหละผมเห็นจากที่คุณทอยคบกับผู้หญิงคน ที่มีมาแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า เหมือนคุณทอยยังไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะ
ยังไม่พอใจอ่ะ
ผมเลยไม่ค่อยเชื่อใจกับคุณทอยเรื่องผู้หญิงเท่าไหร่
ไอ้ยส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาทิ้งผมนะฮัลโหล
ผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าใครทิ้ง
แต่ชาบาไม่ได้ทิ้งแน่นอน
ว่า ผมกลัวไงผมกลัววันนั้นจะมาถึงไงผมกลัวคุณทอยกับเนี่ย เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นแบบมันน้อยใจกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดชบาเนี่ยลูกผมน้อยใจที่คุณทอยไม่มารับแล้วโดดไปอ่ะ ใครไม่มีใครรู้ว่าเนี่ย
ไงมันจะทำไง
เนี่ย ไม่มีใครรู้เลยแหละว่าอยู่ตรงเนี้ย
มันจะทำยังไงมันจะบอกน้องเขายังไง พี่ถ้าพี่เขาไม่อยู่
คนที่ชื่อปื๊ดเหรอ
ปืนไหนอีกอะ
ใครคือปื๊ด ไม่มีปื๊ด
ฟินิก
ฟีนิก ฟีนิกน้องไม่ใช่เหรอมา
น้องเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเจอกับพี่แค่ครั้งเดียวเองแล้วมันเจออีกทีพี่
ใช่
จากไปแล้วคุณทอยคิดว่าน้องเขาจะรู้สึกยังไง ไอ้มากับ MG จะรู้สึกยังไง
ผมไม่มีใครอยู่ข้างผมเลยเหรอ
นี่ไงข้างคุณทอยก็นี่ไงชบาเอวา
ก็ยืนหันหน้ามาหาผมกันทุกคนแล้วก็พูดใส่ผมแบบเนี้ย
เอา อะไรอะหน้าใส่ยังไงอะ
หน้าใส่ยังไงอ่ะคุยกันมันก็ต้องมองหน้าไหมอ่ะคุยกันอ่ะ
ผมจะ ผมทำอะไรผิดนะ
คุณทอยก็คุยกับลูกผมเนี่ย ถามว่า
ก็ คุยก็มันยังไม่ได้มันมีคนยืนตั้งเยอะมันก็เขิน
มันไม่ได้อยู่ไหนมันไม่ได้ยังไงมันไม่ได้ยังไงผมถาม
มันก็เขินไง
มันเขินอะไรอะ
ก็เอซว่าป้ากับม้าไม่อยู่เนี่ยเห็นเป็นลมเป็นต้นไม้เลยก็อะไร
โอ
เห็
้
รู้
นเป็นรถก็ได้อะเดี๋ยวว่าไปเช็ดรถให้ก็ได้อะ
ไม่มีใครเข้าข้างเลยอ่ะ
เอาเลยเนี่ย
ลืมไปไม่มีผ้าเช็ดรถ
คิดว่าไอ้ว่าหันหลังให้เขาไปเดี๋ยวเขา
คุณฮาร์ดมาช่วยผมหน่อย
ถ้าไปทำอะไร
เอาคุณฮาร์ดหันหลัง
อาย
ถ้าไปทำอะไร
มาหันหลังให้เขาหน่อยเดี๋ยวอาย
คอยทิ้งชบาให้เดินอยู่คนเดียวชบาจะฆ่าตัวตายเนี่ย
ผมก็บอกไว้แล้วไงว่าทอยเป็นคนนี้แหละ
โอ้
นี่คุณฮัทเห็นปะแล้วมาทำกับหลานอะดูดิ สวัสดีครับรออะไรล่ะเนี่ย
โอ้
หลานยังทำเหนือทอย
จะทำอะไรก็ทำครับคิดว่าผมเป็นตอ
ดูดิไม่มีใครอยู่ข้างผมสักคนเลย
จะว่ามีอะไรระบายไปเลยลูก
ต้องเข้าข้างลูกอยู่แล้วค่ะโทษที
ซัดมันเลย
แล้วผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
แล้วพี่ทอย จะทำแบบนี้อีกไหม
ทอยทิ้งชบาไว้กลางทางอย่างเงี้ยคุณทอยบอกว่าคุณทอยไม่ทำอะไรผิดได้ยังไง
จะบ้านั่นแหละจะทำอย่างนี้อีกไหมเข้ามาตอนไหนก็ไม่บอกแล้วอยู่ดีก็บอกจะฆ่าตัวตาย
อะไรพี่ทอย ไม่ ไม่พี่ทอยต้องรู้เพราะว่าชบาถ่ายรูปลงแล้วทวิตอะ
ก็ไม่ได้เล่นโซเชียลก็มือจับขวานอยู่
ไม่ พี่ทอยต้องรู้ชบาโพสต์ขนาดนั้นชบาพิมพ์ไปว่าไง รู้ไหม
ก็คนกำลังฟาร์มอยู่อ่ะคุณฮะ
นั่นไง แสดงว่าไม่รู้ขนาดชบาพิมพ์ไปขนาดนั้นเมื่อกี้เห็นเปิดดูรอบที่สองและยังไม่รู้เลยว่าชบาพิมพ์ไปว่ายังไง
ก็เห็นส่ง GPS มาแล้วก็เลยรีบมาแต่ ก็เติมน้ำมันแล้วอยู่แล้วก็รีบมานี่ไง
แล้วชบาส่งข้อความไปว่ายังไง
ก็จะมาบอกว่าจะมาจะฆ่าตัวตายพี่ก็เลยรีบมาก็รีบเติมน้ำมันเพราะน้ำมันรถมันจะหมดแล้วพี่อยู่นอกเมืองมันก็เลยมาช้า
แล้วบ้ากลับมาก็อยู่นอกเมือง
เขาอยู่นอกเมืองจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงเพราะว่า ตอนแรกอะชบาโทรคุยกับป๊า แล้วก็ระบาย
ติ้งอะไรกันล่ะคะ
ระบายความในใจกับป๊า แล้วก็ชบาไม่บอก
คุยเรื่อง ค่ะ
คุณตำรวจผมขอได้ไหมครับ
ครัวมึงมาขึ้นรถเร็วๆขอโทษด้วยนะคะ
ไป let's go
กูบัมแม่งเลยนี่ตำรวจ
ไม่เป็นไร
ดูดิดูเขาพูดกับผมดิ
อะไร
พี่มีสนับปะพี่มีมีดปะ
มึงลงมาดิมึงลงมาใส่กูดิมา
โจเด่นไหมน่ะ
ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วชบาก็ไม่ได้บอกเหมือนกันชบาก็โพสต์ลงทวิตเหมือนกัน
ไอ้ที่มาทำแบบนี้นี่มันเรื่องอะไร
ก็พี่ทอยทิ้งชบาไง
ก็พี่ทอยยังไม่ได้ทิ้งเลย
เนี่ยทิ้งชบาให้ชบาวิ่งจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้แล้วชบาก็ รู้สึกแบบ
ก็พี่ทอยทำงานอยู่ก็ไม่ได้ดูโซเชียล แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างพี่ทอย
ตอนนั้นนะหัวแซงหน่อยทั้งทอยมือหนึ่งถือขวานมือหนึ่งถือโทรศัพท์มึงได้เลย
น่ะ
เอาผม แล้วโทรศัพท์ผมอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมไม่ได้หยิบขึ้นมาผมก็ตั้งใจทำงาน
อ้างไปเรื่อย
หาเงินอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหคุณฮานเพิ่งมาก็ช่วยผมหน่อยก็ได้แล้ว
ใช่ก็นี่หลาน ถึงผมจะเจ้ากวนตีหลานกัน
โอ้ไม่มีใครอยู่ข้างผมเลยผมไม่อยู่เลย